วันนี้บอกวิธีซ่อมแว่นแบบง่ายๆนะอันนี้แว่นที่ซ่อมเสร็จแล้วนะ อันนี้คือขา ขาที่มันหัก ขาที่มันหักก็จะเห็นว่ามัน มันหักอยู่ตรงนี้เห็นไหม เราก็ไปหาขาแว่นมา อันนี้เป็นขาแว่นอันใหม่ที่ประกบอยู่นะ ถ้าเป็นของดีมันจะไม่มีการประกบเห็นไหมเนี่ยไม่มีการประกบ อันนี้คือผมก็เอาขาแว่นมาประกบด้วยกาวตาช้างนั่นแหละ นะ ขาแว่นอันที่ดี อันนี้มันหักตรงเฉพาะตรงนี้ เราก็ตัดออก ตรงนี้เป็นบริเวณที่มัน ที่มันไปเกี่ยวกับตรงนี้แล้วก็ตัดออกไม่งั้นมันจะพับแว่นไม่ได้ พอตัดตรงนี้เสร็จแล้วเอาเศษนี้ออกทิ้งไปเลย แล้วเราก็เอากาวตาช้างเนี่ยหรือว่ากาวร้อนแปะ ตอนแปะก็บีบหน่อยนะ เสร็จแล้วก็จะได้แว่น <laughs> กลับมาใช้งานได้ ถ้าเกิดขาอันนี้มันเหมือนกันก็ยิ่งดูแทบไม่ออกเลยนะ เพราะว่าคนจะต้องมาส่องตรงนี้ <laughs> ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ